สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับที่เข้ามาในช่องนักเตะแฝดสามวิถี ไทยบ้านอีสานแลนด์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ ก็เป็นประจำทุกวันครับกับการฝึกซ้อมของ แฝด3พี่น้องนะครับ ภีมภูมิภัทรครับกับสนามแห่งนี้ครับซึ่ง ต้องบอกว่า ผมตั้งชื่อมาเองครับว่าเป็นสนามแฝด3อารีน่าอีสานแลนด์ครับ ว่าเป็นพื้นที่นะครับ สวนนะครับข้างบ้านครับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนให้เป็นสนามฟุตบอลมาได้สักโอ้โห 4-5 ปีแล้วครับ ซึ่งก็ใช้เป็นสถานที่ ฝึกซ้อมแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นครับสำหรับในช่วงของ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ครับ ซึ่งเราก็เจอกับ ปัญหาของ โควิด -19 นี่มาก็คือ 2 ปีนี้แล้วครับนะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายครับแล้วแต่แฝดสามพี่น้องนะครับเขาจะ ฝึกซ้อมหรือจะ สร้างกล้ามเนื้อหรือจะ ฝึกเพิ่มจุดเด่นหรือลดจุดด้อยของตัวเองยังไงครับซึ่งผมก็ไม่ได้ไปบังคับหรือจะไปบอกอะไรมากนะครับเพราะว่าถือว่า ปีนี้ครับ เขาก็อายุ16 ปีแล้วครับ ก็คือปล่อยให้เขามีความรับผิดชอบในตัวเองครับว่า จะรักในเส้นทางของฟุตบอลไหมนะครับซึ่งก็ต้องควบคู่ไปกับ การเล่าเรียนนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับสนามโอ้โหน่าเล่นมากเลยครับซึ่งถ้าไม่อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนาโควิด -19 นี่ก็จะมี ทีมงานแล้วก็มีเด็กๆเยาวชนใน หมู่บ้านนี้แหละครับหมู่บ้าน บุรพาชัยนะครับหมู่ 14 นะครับในเขตเทศบาลตำบลบ้านเข้าเนี่ย ก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับรวมถึงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงาน เพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนฝูงของแฝดสามพี่น้องภีมภูมิภัทรด้วยนะครับที่จะมาเล่นกีฬาด้วยกันครับ แต่ตอนนี้พออยู่ในช่วงของมาตรการนะครับเข้มงวดกวดขันของรัฐบาลก็ มีแต่ สามพี่น้องนักเตะแฝดสามนี่แหละครับที่ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ ผ่อนคลายอิริยาบถนะครับในแต่ละวันในช่วงเย็นครับ ผมจะพาทุกท่านนำชมบรรยากาศนะครับก็อาจจะเป็นทั้งหมด4มุมมองครับของสนามแห่งนี้นะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของ สนามแฝดสามอารีนาอีสานแลนด์ครับซึ่งณ ตอนที่ถ่ายทำอยู่เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสนามหญ้าสวยงามมากครับเพราะว่า เพิ่งเป็นการเริ่มต้น ย่างเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับจากการแถลงการประกาศของ กรมอุตุวิทยาครับ วันนี้ 15 พฤษภาคมเนี่ยถือว่า ประเทศไทยในย่างเข้าสู่ต้น ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ฝนก็ ตกลงมาครับแล้วก็ทำให้ หญ้าสนามนี่เขียวขจีครับโอ้โห น่าเล่นมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปตั้งกล้องอีกมุมฝั่งนู้นนะครับเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับของสนามแฝดสามอารีนาอีสานแลนด์ครับ อีกมุมหนึ่งครับ ของสนามแฝดสามอารีนาครับ คลิปนี้จะทำให้เห็นบรรยากาศทั้ง4มุมมองนะครับของสนามครับ ซึ่งสนามแห่งนี้ก็ทาง กับผมแล้วก็ลูกๆเนี่ยก็ได้ช่วยกันทำครับตั้งแต่ผูกมาตรข่ายครับแล้วก็ ทำประตูครับแล้วก็ตัดหญ้านะครับ ปรับ พื้นที่ครับ เพื่อให้พอมี สนามในการเล่น ฟุตบอลครับฝึก ด้วยตัวเองครับ เดี๋ยวผมพาย้ายไปอยู่อีกมุมหนึ่งครับทางด้านฝั่งนู้นครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับ เป็นกิจกรรมผ่อนคลายครับในทุกๆเย็นครับ หนักบ้างหนาวบ้างนะครับผ่อนคลายนะครับรีแลกซ์ตัวเองครับสำหรับ แฝดสามพี่น้องครับพี่ Phumphat ครับ บรรยากาศสนามค่อนข้างร่มรื่นครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอีกทางด้านฝั่งนู้นกันครับทางด้าน โคกหมูล้างครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งครับมุมทางด้านนู้นครับเป็นมุมสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ครับ
เอาแล้ววันนี้บ่ขึ้นมาน่ะ แบบงานน่ะ